I'ma beat it like a drum, dee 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 dum dum. Pop pop it like a rum, pa pa pum pa pum.
ดิฉัน นางสาวรัชพร สารอดวิมลศิลป์มาจากศิลป์อังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวศิลป์อังกฤษกัน เริ่มเลย
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่นุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นชนกสุดาวงศ์ปุรนานนท์ค่ะ
เราจะถามว่าเจอครูฝรั่งไหม
ก็เจอนะแบบว่าแล้วแต่วิชาอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษที่พิเศษเช่นแบบว่าอ่านเขียนอะไรเงี้ยก็จะมีภาคที่เป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
แล้วได้เรียนวิทย์คณิตเยอะไหม
เออเรียกว่าไงอะในหนึ่งสัปดาห์จะได้เรียนแค่2 ชั่วโมงเองก็คือมีหน่วยกิตน้อยกว่าภาษาอังกฤษค่ะ
แล้วก็สังคมในห้องเรียนเป็นยังไงคะ
อืมเขาว่าก็โอเคนะแบบว่าเพื่อนเพื่อนช่วยเหลือกันดีในเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยคือทุกคนในห้องอ่ะก็จะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนาะถึงจะเรื่องมาสายนี้ได้ทุกคนก็จะช่วยเหลือเรื่องภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วค่ะ
คนต่อไปนะคะพี่ฟ้าใสค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวอารยายอนกระโทกนะคะ
วันนี้เรามีสองคำถามสำหรับพี่ฟ้าใสนะคะ อย่างแรกเลยเกรดเฉลี่ยในการเข้าเรียนสุรนารีวิทยาในคณะภาษาอังกฤษโดยศิลป์ภาษาอังกฤษค่ะ เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเกิดเป็นปีเรานะคะ 2562 ก็ 2.5 ค่ะ
แล้วก็ ตอนสอบเข้านี่ง่ายมากไหมคะ
ก็แนะนำให้อ่านพวกแบบว่าโจทย์วิเคราะห์มาเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นวิทย์ก็จะมีพวกแบบโจทย์วิเคราะห์เยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นคณิตก็มีพวกโจทย์คำนวณอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ ต้องเก่งอังกฤษนะคะ
อ้อมไม่เก่งมากก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่แบบมีพื้นฐานพอเพราะว่า แต่ว่าพื้นฐานไม่แน่นมากก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาก็จะปูพื้นฐานให้แน่นนะคะ
อืมดีดี ขอขอบคุณนะคะที่มาสัมภาษณ์คนสุดท้ายค่ะพี่เมย์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เมย์นะคะ4/12ค่ะ
วันนี้เรามีสามคำถามสำหรับพี่เมย์ค่ะ เวลาที่ครูสั่งงานเนี่ยครูสั่งงานเยอะมากไหมคะ
ก็ ถ้าเริ่มจากที่เขาเข้าแผงศิลป์ภาษาอังกฤษมาเนาะก็คือตอนแรกเนี่ยเหมือนมันจะแบบเป็นการเน้นสอนแบบว่าให้เราเข้าใจพื้นฐานของมันก่อน ก็จะเป็นแบบเป็นพวกแบบ part of speech พวก adjective adverb อะไรพวกนี้ แล้วก็เราจะเริ่มแบบ active ขึ้นมาเรื่อยๆ ประมาณเป็นแบบเริ่มเขียนเรียงความ เริ่มที่จะแบบ essay แล้วก็แบบว่าจะมีเป็นแบบ role play role play คือการจำลองสถานการณ์อะเนาะมันก็จะแบบเหมือนกับการฝึก skill เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ งานมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามระดับการเรียนของเราค่ะ
แล้วเวลาที่เราเข้ามาเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย โรงเรียนนี้มีโอกาสที่ทำให้เด็กนักเรียนได้ฝึกภาษาอังกฤษพูดภาษาอังกฤษเยอะมากไหมคะ
ก็ ยกตัวอย่างจากครูต่างชาติที่เรียนอยู่เลยนะคะ ก็คือ teacher เนี่ยเขาจะพยายามแบบว่าให้เราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษให้ได้มากที่สุดภายในชั่วโมงของเขาเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราอะด้วยความที่เราเป็นคนไทยเหมือนกัน มันก็จะไม่ค่อยได้ใช้อะเนาะก็คือตั้งแต่เข้าศิลป์อังกฤษมาเนี่ยก็คือเราแบบสำเนียงเราดีขึ้นมาก แล้วก็ได้รู้คำศัพท์ยากบางคำรู้อะไรหลายอย่างแบบพวกคำแสลงอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ขึ้นค่ะ
แล้วพอได้คุยฝึกเพราะถ้าเกิดได้พูดกับครูเยอะๆแล้วเนี่ยครูใจดีมากไหม
จะบอกว่าคุณครูนะคะ ก็ครูต่างชาติครูไทยก็คืออย่างแม่ประจำชั้นเราเนี่ยแม่ภัทรพรพัฒดีแก้วนะคะ ก็คือเป็นครูที่ใส่ใจที่จะสอนแบบนักเรียนมากๆ คือแกจะมีแบบเหมือนกับว่ามีการสอนที่ต่างจากคุณครูคนอื่น มีแต่งเพลงมาด้วยแบบเน้นความเข้าใจให้กับนักเรียนโดยเฉพาะ แล้วก็ถ้าแบบนักเรียนคนไหนไม่ได้ตรงไหนเนี่ยอาจารย์เขาจะแบบช่วยสอนแล้วก็ช่วยแบบเหมือนกับว่าช่วยแบบติวตรงนั้นทันทีอะค่ะ แล้วก็มาในส่วนของ part ครูต่างชาติเนาะก็คือเท่าที่เขาเจอมานะก็คือจะเป็น teacher คา teacher คอลินอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนอ่ะสุภาพหมดเลย แล้วเขาจะพยายามที่จะแบบกระตุ้นเราด้วยการแบบประมาณให้เราพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าคืออย่างเขาอะเขาจะแบบพูดผิดพูดถูกบ่อยมาก ก็ teacher ก็จะคอยแบบว่าไม่เป็นไรนะเออเธอเก่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะคอยให้กำลังใจเราดีมากค่ะ คือเหมือนกับเพื่อสร้างความมั่นใจของเราโดยเฉพาะ
ดีมากค่ะโอเคขอบคุณค่ะที่มาสัมภาษณ์ค่ะจบเพียงแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ